สาเหตุที่แท้จริงครับของพักจองแบหมายเลข 390 ที่ถูกฟรอนต์แมนยิงดับชีวิตไปครับ เปิดเรื่องมาเนี่ยเราจะเห็นว่ากีฮุนเนี่ยมีความเป็นห่วงเพื่อนสนิทอย่างพักจองแบเป็นอย่างมาก จนทุกก้าวครับ กีฮุนจะบอกพักจองแบว่าตามหลังฉันมานะ อย่างงู้นอย่างนี้ครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าฟอนต์แมนเนี่ยแอบดูอยู่นะครับ ซึ่งสายตาของฟอนต์แมนเนี่ยดูหึงหวงเป็นอย่างมาก พอมาถึงจุดที่เริ่มโหวตครั้งที่หนึ่งครับ เราจะเห็นว่ากีฮุนกับจองแบเนี่ยจะสนิทสนมกันแล้วบอกว่าเราเลิกเล่นกันเถอะนะ เราจะได้มีชีวิตรอดออกไปจากเกมนี้ ซึ่งไอ้ฟรอนต์แมนเนี่ยมันก็รู้อยู่แล้วครับ ว่าไอ้สองคนนี้เป็นห่วงกันนักดีใช่ไหมฟรอนต์แมนก็เลยตัดสินใจครับ ปลอมตัวมาเป็นผู้เล่น 001 แล้วมาโหวตสุดท้ายให้เลือกเล่นต่อครับ เพราะเกิดจากความหึงหวงล้วนๆเลย ถ้าสองคนนี้ไม่เป็นห่วงกันนะ 001 เนี่ยคงจะกดไม่เล่นไปแล้วนะครับ ซึ่งนี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งเนี่ยที่ทำให้ 001 เนี่ยมากดเล่นนะครับ แล้วเหตุผลต่อมาเนี่ยก็จะมาเป็นเกมที่ 2 ครับ อย่าง 5 คน 6 ขาครับ ซึ่งมันจะเหลือ 2 เกมก็คือลูกข่างกับดอกลูกเจกีครับ ซึ่งเนี่ย กีฮุนก็ได้หันไปถาม 001 ว่า 001 เนี่ยอยากจะเล่นเกมอะไรครับ ซึ่ง 001 เนี่ยก็หันกลับมาตอบว่าผมเล่นอะไรก็ได้ครับ ที่คุณกีฮุนเลือกให้ ซึ่งโอ้โห มันยิ่งชัดไปเลยว่าเมื่อเวลาเรามีความรักเนี่ยคือคนรักถามอะไรเราอย่างเงี้ยเราก็ตอบว่าแล้วแต่อะไรก็ได้ค่ะ อะไรประมาณนี้นะครับ แถมฉากนี้เนี่ย 001 เนี่ยเรียกชื่อกีฮุนด้วย ซึ่งกีฮุนก็แบบเฮ้ยรู้ชื่อกูได้ยังไง 001 ก็บอกอ้าวการที่ผมเรียกชื่อคุณเนี่ยคุณไม่ชอบผมเหรอครับ กีฮุนก็แบบอ๋อไม่ครับ แล้วก็หน้าเจือนๆซึ่งแบบก็เหมือนแกก็เขินเหมือนกันนะ และอีกกิมมิคเล็กๆที่ใครหลายคนอาจจะพลาดหรือมองไม่เห็นไหมครับ จากที่ฉากที่จองแบเนี่ยขอให้ทุกคนเนี่ยเอามือมาประสานเพื่อรวมพลังกัน เราจะเห็นว่ากีฮุนเนี่ยจะยื่นมือไปสอดไปทับกับจองแบแล้วนะ แต่ทางด้านของหมายเลข 001 เนี่ยเอามือมาสอดแทรกระหว่างกลางครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราทำให้เห็นแล้วว่า 001 เนี่ยไม่อยากให้มือของกีฮุนของพักจองแบเนี่ยมาสัมผัสกันครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เห็นเลยว่าเขาหึงหวงอีกแล้วนะอีกแล้วนะกิมมิคเล็กๆนะคุณผู้ชม สาเหตุต่อมาก็จะเป็นฉากที่หลังจากที่ 001 เนี่ยรู้สึกผิดครับกับการที่ทำให้เล่นลูกข่างและเสียเวลาไปมากที่ทำให้ทีมเนี่ยเกือบตายกันทั้งหมด ซึ่ง 001 ก็บ่นระบายรู้สึกความเสียใจครับ แต่กีฮุนก็แบบไม่เป็นไร ผมก็เกือบที่จะผิดพลาดเหมือนกัน ถ้า 001 เนี่ยไม่ช่วยยืดขาไปเนี่ยไอการดอดเจกีเนี่ยผมก็คงแพ้พาทีมแพ้ไปเหมือนกัน ซึ่งสิ่งนี้เป็นทำให้รู้สึกว่า เมื่อเรามีคนที่รักเราก็อยากจะพูฟซึ่งกันและกันเนาะไม่อยากให้เขาน้อยใจหรือเสียใจ แล้วเขาก็มี eye contact ด้วย ซึ่งเป็นฉากที่ ฟินจิกหมอนหรือเปล่า แล้วต่อมาก็เป็นฉากสำคัญครับที่ตัวละครอย่างพักจองแบเนี่ยตัดสินใจที่จะเลือกวงกลมเพื่อเล่นเกมต่อไปเพราะโลภเงินนะครับ ซึ่งฉากนี้จะเป็นฉากที่ตัวละครพระเอกอย่างกีฮุนเนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างมาก คือนอยหน่อยทางด้านของพักจองแบเลยก็ว่าได้ ซึ่งตัวอย่าง001เนี่ยก็คงรับรู้ความรู้สึกของคนที่รักครับว่าน้อยใจพักจองแบซึ่งส่วนตัวของ001เนี่ยก็หึงหวงอยู่แล้วพอตกกลางคืนเนี่ยพักจองแบก็ได้มาพูดคุยมาง้อโน้มน้าวใจกีฮุนว่าขอโทษนะเพื่อนคือฉันก็อยากจะเล่นต่ออีกคืนนู่นนี่นั่นสุดท้ายพักจองแบก็ง้อกีฮุนสำเร็จครับสุดท้ายทั้งคู่ก็คุยกันสนุกเฮฮาซึ่งระหว่างที่ทั้งคู่มีความสุขและสนุกเฮฮานั้นน่ะ เขาไม่รู้ตัวครับว่ามีสายตาอำมหิตที่กำลังอิดทั้งคู่อยู่อย่าง001ครับที่กำลังแอบฟังและแอบมองทั้งคู่อยู่ แล้วฉากนี้ยังไม่พอท่านผู้ชม พอมาถึงเกมที่3เนี่ยมันจะต้องจับคู่จับกลุ่มถูกไหมมันจะมีจังหวะหนึ่งจับคู่คู่สุดท้ายแล้วมันจะต้องจับเป็นคู่กีฮุนเนี่ยสนิทกับจองแบซึ่งผมรู้ว่า001เนี่ยน่าจะรู้ใจว่ากีฮุนเนี่ยจะต้องจับคู่กับจองแบแน่นอนทางด้านของ001เนี่ยปาดหน้าเค้กมาก่อนดึงพักจองแบมาคู่ก่อน ซึ่งจะทำให้จองแบกีฮุนเนี่ยห่างกันแล้วตัว001เนี่ยไปคู่กับจองแบแทนและเราจะเห็นได้ว่าจะมีฉากหนึ่งเนี่ยที่ห้องมันเต็มพอดีครับ แล้วเนี่ยเป็นจังหวะที่ดีมากที่001เนี่ย จะโชว์ความอำมหิตได้เห็นว่าจองแบนะมึงอย่ามายุ่งกับคนของกูนะ001เนี่ยเลยตัดสินใจ เชือดไก่ให้ลิงดูไปเลยตัดสินใจฆ่าหมายเลขนั้นในห้องหมกศพเลยและทำให้จองแบเนี่ยเห็นไปกับตาและทำให้จองแบเนี่ยมีความหวาดหวั่นและหวาดกลัวใน001เป็นอย่างมากซึ่งเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พยายามเหมือนว่า001เนี่ยพยายามแสดงโชว์พาวเห็นว่าจองแบมึงอย่ามายุ่งกับคนที่เขารักนะอย่ามายุ่งกับกีฮุนนะกีฮุนนี่ของกูถ้ามึงยุ่งกับกีฮุนนะมึงจะต้องโดนแบบนี้แบบนี้นะคุณผู้ชมอีกช็อตสำคัญเลยนะคือ001เนี่ยถามกีฮุนว่าคุณจะไปบุกศูนย์บัญชาการใหญ่เนี่ยคุณจะไปกับใครไปกับผมไหมซึ่งกีฮุนบอกว่าไม่เอาจะไปกับจองแบเพื่อนสนิทเพราะว่าอยากให้ทางด้านของ001เนี่ยอยู่ควบคุมช่วยเป็นกองกำลังเสริมตรงจุดนี้ดีกว่าซึ่งจุดเนี้ยการที่กีฮุนตัดสินใจเลือกที่จะไป2ต่อ2กับจองแบครับทำให้001เนี่ยน้อยใจแล้วรู้สึกน้อยใจเป็นอย่างมากนะท่านผู้ชมแบบหน่อยหึงหวงแบบทำไมกีฮุนไม่เลือกฉันอะไรประมาณนี้ละเลยทำให้หูไฟแรงแค้นในจิตใจของ001 The Frontman ของเราเนี่ย ถามโถมเป็นอย่างมากครับพอมาถึงจังหวะที่พักจอนแบครับกระสุนหมดกีฮุนก็กระสุนหมดทุกคนครับยอมรับความพ่ายแพ้ยกธงขาวครับ The Frontman หรือ001เนี่ยก็โผล่ปรากฏกายออกมาแล้วก็บอกกับกีฮุนว่า คุณเนี่ยเป็นฮีโร่สมใจแล้วหรือยังซึ่งเนี่ยอาจจะเป็นในๆว่า มึงรักกับจองแบพอแล้วหรือยังมากแล้วหรือยังสมใจอยากแล้วหรือยัง ก็เลยหันปืนไปที่พักจองแบเองครับแต่ก่อนที่พักจองแบจะตายเนี่ยพักจองแบเนี่ยหันมา eye contact สบตากับกีฮุนครับแล้วเรียกชื่อ กีฮุน ซึ่งเป็นสิ่งที่แบบ001 ฟอนแมนหึงหวงแบบ กูแค้นมึงมานานแล้วยุ่งกับกีฮุนกูมากเกินไปแล้วมายุ่งกับคนที่รักกูมากเกินไปแล้ว ตัดสินใจไม่ยากที่จะปลิดชีพทางด้านของพักจองแบครับ นี่นะครับคือสาเหตุที่แท้จริงว่าทำไม 001 หรือฟรอนต์แมนหรือฮาวังอินโฮเนี่ย ถึงปลิดชีพทางด้านของพักจองแบผู้เล่นหมายเลข 390 ครับ เพราะเกิดความหึงหวงกีฮุนนั่นเองครับ